แค่มีเธอเดินไป ข้างๆกัน ไปไหนก็ไปด้วยกัน ยิ่งอยู่ก็ยิ่งผูกพัน แค่มีเธอเท่านั้นเสื้อ I'm Noob
ให้เสื้อ I'm Noob เป็นเพื่อนที่รู้ใจ เดินทางไปพร้อมกับคุณ ของแท้ต้องที่ร้าน Vibeon เท่านั้น เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob ทุกคนครับ ตอนนี้เหลือเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะฮะ ใกล้จะถึงเวลาแข่งขัน Admin Abuse ของ สอง map นะครับ map Steal a Brainrot ของคุณแซมมี่ แล้วก็ map Grow a Garden นะครับของคุณเจนเดลนะครับ <laughs> เราแยกเป็นสอง map ไปเลยดีกว่า เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงไหนดี เขาอัปเดตพร้อมกันแข่งพร้อมกัน เพราะฉะนั้นเรามาดูว่าแต่ละ map เขาทำอะไรบ้างนะฮะ เจ้าเบคอนอยู่ตรงนี้ แต่ว่าพืชมีแค่ต้นเดียวเอง ต้นพริก ตอนนี้เขากำลังลดอัตราการโตของต้นไม้ลงนะ เพราะว่าเตรียมพร้อมที่จะใช้ Admin Abuse นี่คือฝั่งคุณเจนเดลนะฮะ มีทำการบอกเรียบร้อย ฝั่งนู้นว่ายังไงบ้าง ผมเปิดเสียงไว้อยู่นะฮะ รอฟังดูว่า Secret จะมาไหมอ๋อ เมื่อกี้เห็นอันนี้ อันนี้น่าจะเปลี่ยนใหม่ Galactic Spin มีโอ้ มี Galaxy Alien Slab ไบสันตัวใหม่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตื่นเต้นมากเลยที่จะโชว์ให้ดูอะว่าทั้งอาทิตย์เราเตรียมอะไรไว้บ้าง ได้เลยครับคุณเจนเดล อือฮึ มารอดู โอ้ ตัวใหม่ พีพี Potato ตัวใหม่ ตัวใหม่ พีพี Potato ไม่ Potato แต่เป็น Potato แสดงว่าอัปเดตมาแล้วหรือเปล่า เอาเจอปัญหาครับผม พลังของถั่วเขียวแรงเกินไป <laughs> อะไรเนี่ย จะยอมแพ้เหรอ ใน shop มีอัพอ่ะ อัปเดตมาใหม่ กริฟฟินฮะ หายากสุดในแพ็คนี้ กริฟฟินโอ้ยเดี๋ยวนี้มีราคาบอกงี้ด้วยเหรอ มีราคา Robux แล้วก็ราคาที่เป็นเงินจริงๆนะฮะ โอเค โอ้ rainbow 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 ซื้อมาก่อน rainbow rainbow ตังไม่มีแล้วครับ <laughs> เหลือเจ็ดร้อย Robux ถ้วน อ๋อ อันนี้ของเบคอนลืมไป ลืมไป อันนี้เบคอน นี่โมโนโนเกะก็ไม่ต่างกันครับ เหลืออยู่หกร้อย <laughs> เออโอเคครับผม ไม่มีมาเลยครับ Brainrot God หลับกว่าจะโต <laughs> เหลือเวลาอีกหกปีคุณเจนเดลนอนหลับ คือหมายความว่าใช้เวลาปลูกพืชนานใช่ไหมกว่าจะปลูกโตกว่าจะเล่นได้อะไรอย่างนี้ ใช้เวลานาน หลับรอเลยอะไรประมาณนั้น เลลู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 เล อ่า เจ้านกที่เป็นต้นตะบองเพชรฮะ แต่อันนี้ตัวเล็กไปนิดนึง ตัวใหม่ตัวใหม่ mythic หลับด้วยอ๋อ lucky block lucky block เป็นหลับฮะ เออ อันนี้คืออันแรกนะฮะ Admin Abuse อันแรก ตอนนี้คนเริ่มจอยในเกมไม่ได้เหรอ อีกหนึ่งนาทีนะครับ อ่าเขาจะ run แบบ normal ก่อนแบบปกติก่อนเพราะว่าคนยังเข้ามาในเกมไม่ได้ Roblox น่าจะมีปัญหาอยู่ Roblox <laughs> ฮะ จะถึงห้าสิบล้านคนเหรอ พูดเป็นเล่น ห้าสิบล้านคนเล่นพร้อมกันเนี่ยนะเสียงตีกันมั่วไปหมดผมต้องปิดเพลงนะมันมีเพลงอยู่เอาเหยียบเรียบร้อย เหยียบคุณเจนเดลแล้วอะไรเอาในบ้านเรา เฮ้ย developer มาหาเองเลยเหรอ โอ้โหเสียง เอาไปเลย <laughs> อย่าบอกนะว่าให้ไปด้วยกัน ไปด้วยกันหรือเปล่า ยี่สิบกว่าวิ ยี่สิบกว่าวิเดี๋ยวนะปีนยังไง ปีนได้ไหมปีนได้ไหมไปด้วยไปด้วยไปด้วยอ๋อนั่งได้นั่งได้นั่งเรียบร้อยโอ้โหเสียงเพลงดังมาก ฝั่งคุณเจนเดลนี่แหละเพลงดังมากทำไมไฟไหม้เหรออันนี้คือปกติแล้วเนี่ยอันนี้คือลาวา ฝั่งนี้ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ขึ้นมา ที่ไหน โอ้โห อย่าบอกว่าเป็น world ใหม่นะ นั่งข้ามมิติมาเลย ฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นไงบ้าง ฝั่งนี้ก็ยืนเต้นอยู่ฮะ <laughs> อีเวนต์ดิสโก้มาโอ้สวย โอ้อันนี้ตัวเดิมตัวเดิม ฝั่งคุณเจนเดลเป็นไงบ้าง ก็ยังคงยืนเต้นอยู่ คือจริงๆควรจะใช้เขาโมโนโนเกะนะจะได้เก็บ mutate แต่ว่า ผมไม่สนใจแล้วให้ mutate เพราะว่าตอนนี้คือมัน ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วอะ mutate เยอะไปก็เท่านั้น โอ้ โอ้ green bean <laughs> Green bean คุณเจนเดล bean aura ได้ bean บาว mutation ต้องใช้เพื่อนสี่คนถือ beanstalk ฮะรับพลังจากคุณเจนเดลไม่เป็นไรฮะ เราไม่เน้น mutate แล้วตอนนี้โอดินดินดินดุน ไม่ได้เจอกันนานเลยนาย Brainrot God มา ไม่ได้ติดกาแล็กซี่ด้วย อ่า Brainrot God อันนี้ได้หรือยัง อือฮึ Brainrot God ได้แล้วเป็น C นะฮะเป็น mutate ที่เป็น C หลับ เปิดออกมาเป็น คุณลุงไหมคุณลุง เจ้าเสืออีกแล้ว เสือหลับฝั่งนู้นก็มีการอ่าพูดแซวฝั่งคุณแซมมี่เยอะอยู่เหมือนกันนะ อือหือของ restock ให้เพียบเลย ที่ร้านค้าตราลาเลโรตาลาลา ผมว่าต้องเอาไปรวมเอาไปรวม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  อ่าเอาไปรวมไปเบลอเอสเตปปตปุมปฏิพุม <laughs> โอเคโอเคมีตัวใหม่มา แล้วก็ตราลาเลโรตาลาลาร้อยเก้าสิบเก้า Robux Robux แบบ ช่วงนี้แบบถลุงเยอะมาก อือฮึ เออก็ยังดีได้ secret เป็นหลับด้วยอ่ะเอ้ย ติด mutate ด้วย โอ้ยคอนเสิร์ตครับผม ผมว่าเขาจัดเรื่องคอนเสิร์ตได้ดีนะแบบนี้ตั้งแต่ตุงตุงและอันนี้ก็ตุงตุงนะฮะตุงตุงตาลาเลโลตาลาล่าแล้วก็เจ้า ไดโนอะไรสักอย่างหนึ่งเฮ้ยด้านนู้นมีเสียง โอ้อีเวนต์มาแล้วอีเวนต์มาเพียบเลยเพิ่มโชคด้วย เป็นรูปมือด้วยแล้วก็คอนเสิร์ตด้วยแล้วก็โอ้โห Nyan Cat ด้วย ฝั่งนี้ อะไรอยู่ข้างบน อ่าอันนี้คืออะไร obby เหรอ obby obby <laughs> ไม่เป็นไรครับ <laughs> โอ้บาเลลิโนโลโล diamond โอ้ เชิญไปอยู่ที่บ้านเราเลยโอ้เสียดายมากนี่เพิ่มโชคให้เราด้วยนะ กี่ขั้นไม่รู้ อืม แล้วก็อีกตัวหนึ่งเจ้า อืม thank you ออกา ขอบคุณที่มาบ่อยๆ เราจะคิดถึงนาย อือฮึ ก็ยังตัวเดิมฮะ ออกมาสิ เฮ้ย ไหนล่ะ อย่าค้างเออเอา ฝั่งนี้โอ้ฝั่งนี้นกฮูกมา นกฮูก อ๋อ red light green light red light green light red light green light นิดนึงนิดนึง นิดนึง โอเคได้อะไร ของตกแต่งเนี่ยนะ Roblox มีปัญหาจริงๆครับ <laughs> เออได้แล้ว มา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 เร็ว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  โอ้ไปเลยเจ้านก คูณสี่โชคโอ้ ครับผม Admin Abuse โอ้โหเริ่มในอีกสามโอ้ยรอเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย <laughs> ผมว่าเขาเตรียมกันแล้วมั้ง ฝั่งนู้นมาแล้วฝั่งนู้นมาแล้ว เพราะว่าคือแบบ ไม่ให้มันซ้ำกันไงไม่ให้ชนกันไม่อย่างนั้นคือเวลาจะชนกัน ดีเจมาอีกแล้วเหรอ <laughs> อ๋อ introduce <laughs> introduce good boy Sammy เรียกเหมือนเรียกน้องหมา Thief โอ้โห เขียนป้ายว่า thief เลยขโมยเฮ้ยโอ้ยนี่เจ๋งเฮ้ย Steal a Brainrot จะเป็นโอ้จะเป็นสัตว์เลี้ยงมาเดิน <laughs> เป็น brainrot ที่ปนกับสัตว์เลี้ยง Grow a Garden เขาท่าโอ้ เฮ้ยอันนี้เขาท่ามากอู้ brainrot brainrot เรามีอยู่แค่นี้แหละไม่เป็นไร เอ้านี่เขามาสู้กัน คุณเจนเดลปล่อยลำแสงมาจัดการเหล่า brainrot จดไว้ก่อน <laughs> เข้าใจแล้วทำไมต้องจดแสดงว่าจดทุกอย่างที่เขาทำไง เดี๋ยวไว้ใช้เองบ้างอะไรอย่างงี้ใครจะชนะ ยังยังไม่รู้ยังไม่รู้อ๋อเป็นอีเวนต์ brainrot เลยฮะ Brainrot Portal เอาเกมรีเหรอเมื่อกี้ บ้านเราไม่ได้อยู่ตรงนี้นะเมื่อกี้ แสดงว่าเกมรี โอ้ brainrot มาเพียบเลยคราวนี้ตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเอาโดนเตะด้วย โอ้ยระวังระวัง ขออยู่หน่อยพี่ไม่ไหว โดนเตะตลอด โอ้ยจะยืนดูยังไงเนี่ย ยังสู้กันไม่จบนะฮะ supply มาอีกแล้ว มันมองไม่เห็นอ๋อ beanstalk ใช่ไหมมันคือแอดมินเลยครับอันนี้ เป็นแอดมินเลยครับ Lucky Block แอดมินฮะหนึ่งร้อยล้านไปเลย Lucky Block แอดมินโอ้โห ไม่เคยเจอ เปิดได้เลยเหรอ เปิดได้เลย Lucky Block แอดมิน หนึ่งร้อยล้าน มีอะไรบ้างในนี้ อืม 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 เอ้า ตัวใหม่อ๋อเป็น mythic ว้า โอ้อีกแล้วแปดปี <laughs> กลับมาอีกรอบหนึ่งฝั่งนี้มาแบบนิ่งๆจบยังฝั่งนู้นเร็ว จบยังโอ้ได้ ได้เป็นล็อตมาตัวหนึ่ง โอ้ได้อันนี้อีกอืมอ่ะสองตัวนี้เดี๋ยวค่อยมาดูว่าทำอะไรได้ เป็นสัตว์เลี้ยงที่แถมมาให้สองตัวใช่ไหม น่าจะมีแค่นี้เอาละไปฝั่งนู้น มาฝั่งนี้นะฮะรอดูเอาละฮะฝั่งนี้กำลังจะเริ่มนะครับมีการแซวเล็กน้อยว่าคุณเจนเดลเนี่ยก็คงนั่งรอไปอย่างเงี้ยกว่าต้น beanstalk จะโต หลับไปเถอะอะไรประมาณนั้นไม้เบื่อไม้เมาตอนนี้คือทีมแซมมี่ เอาละอะไรก็มาเหอะรอนานแล้วเนี่ยเมื่อกี้คือไม่เชิง Admin Abuse นะเหมือนดูคนสองคนมาทะเลาะกันมากกว่า <laughs> มาดูแบบมาดูละครคนทะเลาะกันโอ้ หลับตาลงเอ้าก็มีแล้วนี่เมื่อกี้อันนี้ อันเดิมนี่ ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าใช่ไหม อันเดิมที่เราเห็นแสดงว่าเราเห็นก่อนแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ <laughs> ผู้มาก่อนการแล้วก็เป็นอีเวนต์รัวๆถูกไหม เป็นดีเจ คอนเสิร์ต นะฮะเราตกมาที่นี่ก็คือที่เดิมนั่นแหละ ไหน abuse abuse ต้องแบบเยอะๆอุตส่าห์ลบ Brainrot God ไปเมื่อกี้หลายตัวเลยนะ คุณแซมมี่ อ๋อเจนเดลเขาบอกว่าเขาเป็นคนคิดค้นการใช้ Admin Abuse คำว่า Admin Abuse เนี่ยคือมันเป็นคำทั่วไปนะ Developer ก็ใช้กันปกติแหละ รู้ไหมว่าใครใช้อีเวนต์แบบนี้ก่อนที่จะมี Grow Garden My Game สี่สิบสาม Creator ของ Blox Fruit โอ้ นี่ไง My Game สี่สิบสาม Developer Blox Fruit อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่าส่งมาเป็น Fruit เป็นไงสนุกไหมกับการใช้ Admin Abuse ไหนล่ะ มัน Abuse ตรงไหนเนี่ย <laughs> มันไม่มีตัวอะไรแบบ เท่ๆออกมาเลย อ๋อเขาบอกว่าเกม Grow a Garden เนี่ยคือเป็นเกมที่ยืนดูต้นหญ้าโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วไปแซวกันไปแซวกันมาบอกแล้วเหมือนดูคนทะเลาะกันสองคนอ่ะอ๋อ Dragon Trade โอ้ นี่คือ Dragon Trade ได้มาจากอีเวนต์นี้แต่ว่าแป๊บเดียวเองฮะนาทีกว่า นี่ไงจะมีรูปอันนี้ จะมีนกฮูกอยู่ข้างบน อืมอ๋อเดี๋ยวนะ What อ่ะ เอาหยิบได้เลยเหรอ โอ้ โอ้ thank you โอ้ อันนี้ชอบ อันนี้ชอบ <laughs> โอ้ ขโมยจากบ้าน developer เลยฮะ แล้วก็ทาโก้มาอีก เอาละได้เวลา หยิบไป เอ้ย อย่ามืดสิ เดี๋ยวมองไม่เห็น มาอีกแล้วคอนเสิร์ต โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไปหยิบที่บ้าน developer อือฮึ มันมองไม่เห็น อันนี้มาเลย แล้วคือบ้านโดนบังด้วยเวทีคอนเสิร์ตอาจจะไปมองเห็นไหมเนี่ย อืม ตัวไหนอีก มองไม่เห็นเลยอะ อ่าแซมมี่สไปเดอร์ นี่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 โอเค ตัวสุดท้ายตัวหนึ่งเร็ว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  เอาตัวนี้ดีกว่า เอา ไม่ทันโอ โอ้อันนี้ secret ครับ ส่วนอันนี้เป็น Brainrot God เออสองตัวใหม่เออก็ยังดีก็ยังดี แอดมิน lucky block ไหนไหนไหนแอดมิน lucky block เมื่อกี้ได้ไปแล้วอันหนึ่ง ขออีกอันหนึ่งขออีกอันหนึ่ง เมื่อกี้ได้ mythic แอดมิน lucky block เร็ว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  spawn มา spawn มา spawn มาเร็ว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  spawn เออนี่แหละ lucky block มาเลย lucky block แอดมิน ผมว่าเดี๋ยวค่อยมาเปิดดีกว่านี้เหลืออีกที่เดียวครับที่ว่าง บ้านไม่ว่างแล้วตอนนี้บ้านไม่ว่างแล้ว บ้านของเราไม่ว่างแล้วโอ้ มี free machine luck ด้วยเหรอ เพิ่มโชค ให้ machine อืม อ่ะเปิดอันนี้ก่อนเปิดอันนี้ก่อน เปิดมาเลย lucky block อ่าฮะอ่าฮะ โอ้ยตัวนี้อีกแล้วไปเลย ไปเลย <laughs> อันนี้ตัวใหม่แฮะ เออ อ่า mythic ไปตัวหนึ่ง อือฮึอ๋อ raccoon เจ้าลิงอ๋อคุณเจนเดล <laughs> และคุณเจนเดล <laughs> อันนี้ก็ได้ไปตุงตุงไปตุงตุง Brainrot God ขอบคุณนะตุงตุง อุตส่าห์มาอยู่บ้านเราโอ้โหกลายเป็น raccoon หมดเลยฮะดูสิ อือฮึ กลายมาเป็นพวกเหมือนเดิมใช่ไหมเนี่ยดูท่าทางแล้ว ออกมาเป็นพวกครับ ใช้พวกรวมออกมาเป็นพวกเออโอ้แต่ว่าอันที่แบบไปขโมยบ้านของแอดมินเนี่ยอันนั้นดีที่สุดแล้ว อันอื่นยังไม่ค่อยมีอะไรฮะ Los Talalitos โอ้เป็นโก โอเค Secret Secret โอ้แซมมี่สไปเดอร์เมื่อกี้หยิบมาแล้วนะ ไปเลยโอ้โหตัวใหม่ Secret เต็มเลยครับ <laughs> โอ้นี่ตัวใหม่ ตัวใหม่เป็นรถก๊อตเจ้าเต่ารถถัง บ้านเต็มแล้วครับผมว่าต้องไป โอ้นี่ก็ตัวใหม่ครับ <laughs> เต็ม โอ้ยเอาเจ้าพวกลบไปแล้วกันนะเจ้าพวก เออ มันจำเป็น เต็มเลยครับตัวใหม่ เออ โอ้นี่ก็ตัวใหม่ดุนดุนดุนโอ้ยอะไรเนี่ย ลบตัวไหนดี โอ้ยลบไม่ได้เลย ลบตัวลบ ตัวไหนลบตัวไหน อ่ะลบตัวนี้ก็ได้ อืม ไปเร็ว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 เมื่อกี้เร็ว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  โอ้ย เซ็งเลยอ่ะ ใช่คูณหกมันดีมาก โอเคครับผมจำเป็นต้องมาครับเพราะว่าเมื่อกี้มีมาตัวหนึ่งกัตนินโนแน่นแคทมาโอเค มาเตโอมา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 เตโอมาเตโอโอเคครับมาเก็บเลยครับ <laughs> เออไม่อยู่แล้วเกมนู้นมาเก็บเกมนี้ก่อนดีกว่า lucky block มา lucky block โอ้แอดมินครับแอดมิน แอดมิน lucky block มาเลยครับ อือฮึ Admin Abuse ของแท้ครับอันนี้ โอ้แซมมี่เดินมาเองเลยครับ ทุกโอ้ทุกอีเวนต์อยู่ในนี้หมดเลย แล้วโอ้โห โอ้โหขึ้นมาเต้นเลยมโนนเกะ ทุกอีเวนต์อยู่ตอนนี้ อือหือ <laughs> run ทุกอย่างพร้อมกันต้องการบ้านคุณแซมมี่มากกว่าอยู่ไหน บ้าน developer lucky block แอดมิน lucky block แอดมินโอเคโอ้โดนเอเลี่ยนดึงไปอีกดีมาก แล้วไหนลากันเด้รากันเด้รากันเด้อยู่ไหน อ่าตอนนี้นะฮะ ได้แอดมินมาสองอันนะครับยังไม่เปิดแล้วกันโอ้อันนี้ติด mutate เพียบอันนี้ติดอันหนึ่งให้อะไรให้อะไรมาให้อะไรมา อะไรมาอะไรมา ส่งตัวอะไรมา โอ้ Brainrot God ตัวใหม่ทิปปี้ทอปปี้ทาโก้ ทิปปี้ทอปปี้ทาโก้ มโนเกะไปไหนละ โอ้มาใหม่อีกแล้วนี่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 กำลังมารัวๆเลยฮะโอ้โดนดึงขึ้นไปอีกครับเอเลี่ยน แล้วก็มี dragon อีกนะฮะโอ้โห โอ้มาอีกแล้วขอบคุณมาก <laughs> นี่แหละที่รอ นี่แหละที่รอขโมยบ้านแอดมิน เออตัวนี้มาเลยตัวนี้มาเลยมีอะไรบ้างนะมีแซมมี่อีกตัวหนึ่งโอเคครับผมนี่คือแบบต้องรอตอนอัปเดตทุกครั้งเลยใช่ไหมเนี่ยถึงจะเป็นอย่างนี้ถึงจะได้แบบนี้ โอเค เร็วเร็วเร็วก่อนเวลาจะหมด ก่อนเวลาจะหมดตัวนี้ข้ามไปเลยแล้วกันไป secret ทั้งหมดดีกว่า secret secret โอ้ยตัวนี้ครับตัวนี้ตัวนี้ อือฮึแซมมี่ spider เป็นโกด้วยตัวนั้นแต่ว่าตัวนี้ก่อน ใครกลับมาอีก เดี๋ยวสิพี่ยังเดินไปถึงบ้านเลย เดี๋ยวเวลาหมด เดี๋ยวเวลาหมดเอ้ยเดี๋ยวเวลาหมดแล้วไม่ เดี๋ยวหายเออโอ้โอเคครับผม <laughs> บ้านเต็มครับเอาเปิดอันนี้มาเลยแล้วกัน อืมถ้าเป็น mythic จะได้ลบ โอ้โหวุ่นวายมาก โอ้ตัวใหม่อีกโอ้โห thank you โอ้โหซ้ำกันด้วยโอ้โห โอเคครับผมเรียบร้อยฮะนี่คือ Admin Abuse ของทั้งสอง map นะฮะ อ่าเรียกว่าผู้เล่นได้รับผลประโยชน์เต็มๆให้เขาทะเลาะกันไป <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ